สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เรายังอยู่ที่นิทรรศการ พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ทหารสรรพวุธเรื่องดาบและกระบี่ครับ
ทหาร ยังไม่ไปไหนครับ
ครับอยู่ที่สโมสร ทหารสรรพวุธที่ บางซื่อนี่นะครับ
ที่ตะบันแดงเนี่ย
ครับ
คือเมื่อคราวก่อนนี้ เราได้พูดค้างไว้ ถึงเรื่องความสำคัญของดาบไทย
ครับ
ที่มีส่วนในการกู้ชาติบ้านเมืองมา
ใช่ครับ
แล้วในตอนหลังยุทธวิธีมันเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็ ดาบเนี่ยลดความสำคัญลง
ครับ
ก็กลายเป็นเครื่องสำแดงพระอิสริยยศ
ครับ
ซึ่งเราจะได้ พาท่านไปชม ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เริ่มตั้งแต่สร้างกรุงมาเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
เราได้มายืนอยู่ที่ตรงพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ พระแสงที่ ทรงถืออยู่นั่น เป็นพระแสงอะไรนะครับ
เป็นพระแสงดาบของประจำพระองค์ที่เรียกว่าพระแสงดาบเศียรนาคครับ ตรงปลายพระแสงดาบจะเป็นศีรษะนาค
ศีรษะนาค
คือศีรษะนาคครับ สำหรับอันนี้เป็นพระแสงดาบ ฝักทองเกลี้ยงซึ่งเป็นพระแสงดาบที่ได้มาเป็นแบบของญี่ปุ่นครับซึ่งจะมีความคมกล้ามาก ท่านจะทรงพระแสงทั้งสององค์นี้อยู่เสมอ สำหรับพระ
คือติดพระองค์โดยตลอด
ครับ ติดพระองค์โดยตลอดครับ
แต่ไม่ได้ไปรบทัพจับศึกนะฮะ
ก็ตอนหลังนี่จะเวลาท่านเสด็จบางทีท่านก็จะถือไปด้วย
อ๋อเวลาในสงคราม
เป็น ครับเป็นพระอิสริยยศท่าน
ก็จะ ถือไปด้วย
อันนี้เป็นพระแสงดาบด้าม นาคสามเศียรครับตรงปลายนี่จะเป็นสามเศียรเป็นประจำองค์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธ ทยอดฟ้าจุฬาโลกด้วยเหมือนกันครับอันนี้ท่านจะมีอีกองค์หนึ่ง
ฮะ อ่า
ตามประวัตินั้นกล่าวว่าพระองค์ทรงลงมือตีพระแสงดาบด้วยพระองค์เองด้วย อันนี้เป็น
อ๋อทรงตีเองแหละ
ตีเองด้วย
นอกจากจะรบแล้วต้องทรงตีเองด้วย
คือทรงเป็นนักรบจึงมีความรักในอาวุธ
อืม
แล้วก็ต้องการอาวุธที่คมกล้าแล้วก็มีน้ำหนักถูกพระทัย
อืม
อันนี้จึงทำให้พระองค์
คือต้องเหมาะพระหัตถ์แหละ
เหมาะมือ
ก็เรียกว่าเป็นต้นตระกูลของทหารสรรพาวุธละใช่ไหมฮะ
เออ
ครับ
เห็นจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เออ
ครับ
แล้วสำหรับ สมเด็จพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถนั้น
อันนี้ก็เป็นดาบในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ที่พระองค์ใช้ดาบเล่มนี้เนี่ยเข้าในสงครามมาโดยตลอด
อ่า
ซึ่งตามประวัตินั้นปรากฏว่าในตอนปลายของพระชนชีพของพระองค์นั้นท่าน มีความเจ็บป่วยด้วยเรื่องของการที่พระองค์ไปเสวยน้ำตามลำธารซึ่งมันมีตะกรันและทำให้ท่านเป็น นิ่ว
นิว
แล้วก็เจ็บปวดท่านก็ถวายดาบนี้เป็นพุทธบูชา
พุทธบูชา
ไว้ปักเทียน
อ่า
ในหน้าพระประธานครับ
ที่วัดสลัก
วัดสลักครับวัดมหาธาตุนี่ครับ
คือวัดมหาธาตุนี่แหละนี่นะครับ
ครับ
ปัจจุบัน
อ่า
พระองค์ก็จึงมีรูปนี้อยู่ที่วัดหน้าวัดที่วัดมหาธาตุครับ
วัดมหาธาตุครับ
อันนี้เป็น พระบาทสมเด็จพุทธเลิศล่านภาลัยซึ่ง สำหรับรูปที่พระองค์ถือนั้นจะเป็นพระแสงดาบเศียรนาคอยู่เหมือนกัน พระแสงองค์นี้จะเป็นพระแสงที่กัน สันจะมีเป็นทองคำ ลงทองคำส่วนฝักจะเป็น ลงทองราชาวดีซึ่งก็ถือว่าเป็น พระแสงที่แสดงพระอิสริยยศของพระองค์แล้ว
อันนี้ไม่ถือว่าเป็นอาวุธแล้วนะฮะ
ที่งามมาก ไม่ใช่แล้วครับอันนี้เป็นเครื่องสำแดงพระ
ไม่
ครับ
อิสริยยศเพราะว่าลงยาราชาวดีเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่สวยงามมากนะครับอันนี้ ต่อมา ในสมัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า
สำหรับรูปนี้เนี่ย พระองค์ทรงพระแสงที่เรียกว่าพระแสงดาบฟันปลา ที่ชื่ออย่างนั้นเนี่ยเพราะเหตุว่าที่ด้ามจะมีลักษณะการพันไหม เป็นลักษณะสลับฟันปลา อันนี้เนี่ยเป็นพระแสงดาบของญี่ปุ่น ที่พระองค์โปรดมากเพราะว่ามีความคมกล้าสูง ในสมัยของพระองค์นั้น เรายังมีการศึกอยู่กับทางยวน ซึ่งอันนี้เนี่ย แม่ทัพที่ไปก็เป็นพระสหายของพระองค์เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาจากประเทศ ยวน ก็มีการเล่ากันถึงเรื่องของการไปรบทัพจับศึก ที่โน่นซึ่งพระองค์ได้แสดงความเมตตาว่า ท่านโยนหมอนอิงให้บอกท่านเจ้าคุณ นอนคุยกันดีกว่าเพราะสมัยก่อนนั้นเนี่ยเข้าเฝ้ากันตีหนึ่งตีสองตีสามเป็นเวลากลางคืนครับ
นี่รัชกาลถัดมานะฮะ
พอมาสมัยร.4
ก็
นะครับ
มีพระแสงดาบเสมอ
รัชกาลที่4ท่านจะไม่ค่อยโปรดจับดาบเป็นอาจจะเป็นเพราะว่า
ท่านทรงผนวดมานานครับ <laughs> นะฮะ ท่านทรง ทานพระกรแทน
ใช่ครับ
ทานพระกรนี่คือไม้เท้า
อ๋อ ครับ
นะฮะ
อ๋อท่านเกรงว่าจะอาบัติ
ทรงทานพระกรทานแต่ก็มี เป็น
เป็นพระแสงดาบอยู่เหมือนกันครับทีนี้จริงๆแล้วพระแสงดาบของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นั้น
พระแสงดาบ
ตรงฝักก็ดีด้ามก็ดีจะต้องทำด้วยไม้พิเศษครับ ไม้ที่ใช้เป็นฝักในการออกสงครามจะต้องใช้ไม้ชัยพฤกษ์
โอ้
เท่านั้นนะครับเพราะเหตุว่าชัยพฤกษ์กับราชพฤกษ์โดยเฉพาะใช้ราชพฤกษ์นี่จะเป็นไม้ประจำของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
เป็นมงคลนามอะไรกันครับ
เป็นมงคลนาม ส่วนชัยพฤกษ์นั้นถือว่าถือดาบแล้วเข้าไปแล้วจะได้ชัยชนะ
ครับ ตอนนี้สิครับมาเรียกว่ากระบี่นะครับ
นี่
สมเด็จพระปิ่นเกล้า
คื
ครับ
อพระบาท สมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเนี่ยพระองค์ทรงโปรดการหัดทหารแบบยุโรปพระองค์ทรง พระอักษรไว้ในเรื่องของปืนใหญ่เป็นพระองค์แรกก็มีความเก่งมากครับตำราปืนใหญ่ครับ
มีตำราปืนใหญ่
ครับ
เล่มแรกของประเทศไทย
ครับ
ทีนี้ท่านก็ จะทรงเป็นชุดของทางยุโรปแล้วก็ทรงกระบี่ กระบี่ได้เริ่มเข้ามามีบทบาทเป็นเครื่องหมายของพระอิสริยยศและก็เป็นเครื่องหมายเกียรติยศของนายทหาร โดยเฉพาะยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมาแล้วก็จะมีบทบาทมากขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งปัจจุบันครับ
กระบี่กระดาบนี่ต่างกันยังไง
สำหรับ คนไทยเรียกจะไม่เหมือนกันครับเพราะเหตุว่ากระบี่นั้นเราจะมีโกร่งครับ
ครับ อ๋อ
ดาบเนี่ยจะตรงๆ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นกระบี่นี่จะมีโกร่ง
ครับครับ
หุ้ม
ครับ
แล้วก็ที่ด้ามจะงอจะกระชับมือกว่าครับ
ครับ
อันนั้นจึงเรียกว่ากระบี่แต่ว่าสำหรับในชาวยุโรปแล้วเรียกว่าดาบเหมือนกันหมดครับ
อย่างกระบี่เนี่ยนะฮะ
ซอสนะ
ครับ
มีสองคมหรือเปล่า
กระบี่ จะมีคมเดียวครับใช้ฟัน
คมเดียวเหรอฮะ
ก็ได้แทงก็ได้แต่ คืออย่างนี้ครับกระบี่นี้เนี่ย ตรงปลายเนี่ยเขาจะมีสองคมเข้า
อ๋อ
มาครับซึ่งอันนั้นเนี่ยจะใช้แทงเป็นส่วนใหญ่กระบี่ทีนี้ของเรากระบี่นี่ถ้าเผื่อทางคุณชายบอกว่ากระบี่ไทยเนี่ยผมหมายถึงว่ากระบี่ที่เป็นรูปดาบไทยก็จะมีคมเดียวครับถ้าเป็นกระบี่ฝรั่งจะสองคมครับ
อ๋อ
ต้องแยกนิดนึงครับ
ครับ
ถัดมาถึง
ในสมัย รัชกาลที่5นะครับพระองค์ก็โปรดเกล้าให้ตีพระแสงดาบขึ้นพระราชทานไปยังบรรดาผู้ที่ไปบริหารต่างพระเนตรพระกันตามจังหวัดต่างๆจึงได้เกิดธรรมเนียมของการมอบพระราชอำนาจให้ไปบริหารจึงมีพระแสงดาบประจำเมืองอยู่ตามเมืองต่างๆอันนี้เนี่ยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปเมืองไหนถ้ามีพระแสงดาบอันนี้เนี่ยจะต้องนำมาทูลถวายหมายความว่าทูลถวายอำนาจแห่งการปกครองคืนกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ซึ่งมอบให้
ครับ
นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อท่านรับแล้วท่านก็มักจะคืนให้ท่านเจ้าเมืองเอาไปเก็บไว้ในทุกวันนี้เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จที่ไหนในเมืองที่มีดาบประจำซึ่งทำส่วนใหญ่จะทำขึ้นในรัชกาลที่5นั้นเนี่ยท่านเจ้าเมืองจะต้องรีบเอามาถวายคืนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เป็นประเพณีครับ
เป็นประเพณี สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ท่านก็โปรดดาบญี่ปุ่นครับที่ทรงอยู่นี้เป็นดาบญี่ปุ่นองค์หนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อนี่แบบญี่ปุ่นนะครับ
ดาบญี่ปุ่นเลยครับ
แบบซามูไรเลยนะครับครับ
ครับ
อันนี้แหละฮะ
ครับ
อันนี้เป็นดาบของทางร้านนาซึ่งจะทำเป็นฝักโปร่งๆเป็นแบบ เป็นงาช้างครับเป็นของพระเอามาทูลถวายท่าน
อ๋อ อ๋อสำหรับทูลเกล้าถวาย อันนี้
อันนี้เป็นพระแสงดาบองค์สำคัญมากที่ในสมัยรัชกาลที่1โปรดเกล้าให้ตีขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึก ถึงพระแสงดาบคาบค่ายที่ พระนเรศวรมหาราชท่าน คาบขึ้นดาบขึ้นไปตีค่ายพม่า ก็เลยให้ทำขึ้นและโปรดให้ถือว่าเป็นพระแสงอันหนึ่งประจำ เวลาที่จะ มีพิธี
พระราชพิธีนี้
พระราชพิธีใหญ่ๆครับต้องอัญเชิญ
ต้องมี มหาดเล็กต้องอัญเชิญไปแต่ไม่ได้อยู่ในเครื่องราชกกุฏภัณฑ์
ครับ อัญเชิญมาครับ ไม่ได้เป็นครับ
เพราะนั่นพระแสงขันชัยศรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับพระแสงขันชัยศรีครับ
ครับ สำหรับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ ทรงเครื่องเรียกว่าเต็มยศ
เต็มยศครับ
แล้วก็ทรงถือ
พระแสงดาบคาบค่ายครับ
อันนี้นะฮะ
อันนี้นะครับองค์นี้
อ๋อครับ
อ๋อนี่ พระแสงดาบคาบค่ายเลยทีเดียว
ครับ สำคัญนะพระแสงองค์นี้
แสงองค์นี้ก็ต้องเชิญไปในงานพระราชพิธี
ต้องอัญเชิญไป
ก็เลยทรงถือ พระแสงดาบคาบค่ายนี้
ใช่ครับ
ครับ ถัดไปก็
ก็จะเป็นในสมัยที่ค่อนข้างจะสมัยใหม่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
พระองค์ก็ จะทรงกระบี่
ใช้พระกระบี่
อันนี้ก็เป็นกระบี่ที่ได้เข้ามามีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะฮะที่ใช้กันกว้างขวางแล้วก็พระบาทสมเด็จเจ้าหัวจะทรงอยู่บ่อยๆมาในรัชกาลที่9
นี่ก็แบบเดียวกัน
คือท่านจะถือพระแสงขันชัยศรีครับ
อันนี้เครื่องราชกกุฏภัณฑ์
อันนี้ฮะที่ว่า
ครับนี่ฮะ
เป็น ของที่ว่าถ้าเผื่อเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วจะต้องมีอันนี้อยู่ในชุดของท่าน
เครื่องราชกกุธภัณฑ์อันนี้
ประวัติเขามีมาเหมือนกันนะครับว่าเนี่ยงมได้ที่ทะเลสาบที่เขมร นำเข้ามาถวายในรัชกาลที่หนึ่ง ตอนที่เอามาถึงพระนครคือกรุงเทพเนี่ย ฟ้าเนี่ยนะฮะผ่าตามลงมาถึง7แห่งครับถึงประตูวังครับจึงเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจจดกันไว้จนทุกวันนี้จึงถือว่านี่เป็นของสำคัญ
องค์นี้นะฮะ
องค์นี้
โอ้โห
ครับ
ถึงเป็นเครื่องราชกกุธภัณฑ์
ถือว่าเป็นเครื่องราชกุฏภัณฑ์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วครับต้องมีพระแสงขัน
ฮะ อ๋อ
อ๋อครับ
พระแสงขัน
ครับ
เป็นอาวุธที่ พระเจ้าแผ่นดินโบราณโดยเฉพาะยิ่งในสมัยขอมเนี่ยท่านโปรดแล้วก็ จะถวายจะประทานมายังเมืองต่างๆในสมัยนั้นพระแสงขันถึงเรียกว่าชัยศรี
ครับ แต่นี่เราก็จะไปดูกระบี่ธรรมดากันบ้างนะครับครับ
เอาละเริ่มไปเลย ตอนนี้เรามาถึงเรื่องของกระบี่ซึ่งเป็นที่นิยมมากตั้งแต่ในสมัยโบราณโบราณ ตั้งแต่จักรวรรดิออตโตมันนะฮะ พวก ทหารต่างๆที่มองเห็นแสดงอยู่เนี่ย รายละเอียดนั้น ผมว่าท่านมาดูด้วยตัวเอง พินิจพิจารณาให้ใกล้เลยตอนนี้ เป็นการแนะนำว่า กระบี่นี้เป็นแบบนี้ ใช่ไหมฮะอันนี้
ครับใช่ครับ
ด้ามงองอนั่นนะฮะ
คือ
แล้วมีโกร่งนะ
ครับ คือกระบี่เนี่ยนะครับกระบี่ในทรงแบบนี้เนี่ยเป็นทรงที่นิยมมากในยุโรปในสมัยของนโปเลียนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเริ่มต้นมาจากเปอร์เซียอาณาจักรออตโตมัน แล้วก็ออตโตมันเคยไปตียุโรปจึงไปเผยแพร่ที่นั่น จะต้องมีลักษณะเป็นงอๆครับโค้งๆจับได้กระชับฟันก็ได้แทงก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้
ครับ
เราจะมาถึงภาพประวัติศาสตร์ ที่เอกราชอธิปไตยเราอยู่มารอดพ้นจากเงื้อมือของนักล่าอาณานิคม เพราะว่าภาพนี้ครับ พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉายร่วมกัน ที่กรุงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก พระองค์ทรงถือ กระบี
กระบี่ครับ
่นะฮะแบบ
แบบ
ออตโตมันนั่นเอง
ออตโตมัน
แล้วก็ พระเจ้าซาร์
พระเจ้าซาร์
ก็เช่นเดียวกัน
ก็เช่น
พระรูปนี้แหละครับ พระเจ้าซารับสั่งให้ส่งไปทั่วยุโรป
ใช่ครับ
ทำให้ทหารฝรั่งเศส
ครับ
ถอนออกจาก เมืองตราดในวันนั้นเลย วันที่ภาพนี้ปรากฏในยุโรป นี่เป็นเรื่องของกระบี่นะครับ ที่บอกมาว่าถ้ากระบี่มีโกร่งใช่ไหม
ครับจะต้องมีโกรง
นี่ มีโกร่งอย่างนี้นะครับ
ด้ามจะงอนะครับทำให้กระชับ
ด้ามจะงอ
กระบี่เนี่ยนะครับจะมีลักษณะคมสองด้านที่ปลายนะครับ
อ้าว
คือจะฟันก็ได้แทง
นี่
เฉพาะที่ปลายนะ
ก็ได้ครับ
ฮะเนี่ย
ฮะ ฮะ
คมสองด้าน
ฮะ
ครับ
ตรงนี้ไม่อย่างนั้นฮะ
ครับ
นี่มีร่องเลือด
ฮะใช่ครับ คือกระบี่เนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อเป็นกระบี่ทหารม้ามันจะงอนมากแล้วก็คมตรงปลายมากสำหรับขี่ม้าแล้วใช้สวนได้
ฮะ
สวนแล้วดึงหลุดออกมาเลย
เดี๋ยวไปดูสมัยใหม่สิครับยังมีนะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นกระบี่เกียรติยศแล้ว
ครับ
อย่างที่พิตุ ได้รับพระราชทานกระบี่เมื่อ 12 ธันวาคม 2483 ถูกต้องไหม
แหมจำได้หมด
ที่ท่านได้เห็นนั่นน่ะกระบี่ทั้งหมดใช่ไหมครับ นอกจากหอกยาวๆ
ใช่ครับ
ซึ่งเรารู้ว่าหอก
ครับ
เนี่ยฮะยาวเหลือเกิน
อ่า
แล้วมีปัสตันอยู่หนึ่งกระบอก
ของ
ใช่ครับ
นอก
โบราณเท่านั้นนะครับ
ของโบราณทั้งนั้นครับ
ครับ
ทีนี้ ถึงตาของผู้การถาวรแล้วครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นกระบี่ที่ได้รับพระราชทานมา
ครับ
ไหนพี่ตุ๊ลองให้อธิบายสิ
กระบี่ของนายทหารก็ลักษณะอย่างนี้นะฮะมีผู้กระบี่เป็นดิ้นทองนะครับเวลาจะชักนี่ชักไม่ออกนะครับต้องเปิดบานพับแล้วก็ชักอย่างนี้นะฮะ
นั่นแหละ นะ
ชักมากไม่ได้เอาแค่นี้แหละครับ
อ๋ออย่างนี้นะฮะแล้วเวลา
ครับ
ทำความเคารพ ปัญญา อุด
อย่าเพิ่งแสดงตอนนี้นะครับ
เลยไม่ทำนะฮะ
ครับ
มันห่างมานานแล้วนะเดี๋ยวจะบาดมือใช่ไหมครับอ๋อฉันเอาเก็บใช่ครับ
ใช่ ครับ ทีนี้ กระบี่นี่มีของทหารเท่านั้นเหรอ คุณนวรัตน์
ก็มีแล้วผม
ครับฟัง
กระบี่ของพลเรือนก็มีครับ
อ๋อครับครับ
แต่เป็นกระบี่สั้นนะฮะ
ครับ
ไม่ยาวครับ อันนี้เป็นเครื่องสำแดง อิสริยยศของนายทหารสัญญาบัตร
ครับนี่ทำที่กรมสรรพาวุธทหารบก กระบี่ทหารบกครับ
ครับ
นี่ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้
ดูหัวสิครับ
หัวเป็นหัวช้าง
หัวจะมีหัวช้างแอฟริกา
ครับหัวช้าง
นะฮะมีหัวช้างบุบบุบ
ต้องมีตราแผ่นดินที่นี่ ตราแผ่นดินที่นี่ครับ
โอ้โห
ครับ
อันนี้เป็นคชสีนะฮะหัวคชสี
คด หัวคชสีอันนี้ช้างแอฟริกาใช่ไหมฮะ
ฮะช้าง ใช่ครับ
นี่ช้างแอฟริกา
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้คชสี
ครับ
เป็นตรากลาโหมนะฮะ
ตราของกลาโหมเลยทีเดียวเอาละครับประเดี๋ยวเราจะไปถึงยุคซึ่งกระบี่ ลดขนาดลงมา กลายเป็นดาบไกลปืน
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับ
ตอนนี้จะพูดถึงเรื่องดาบปลายปืนนะครับก็ต้องแนะนำทหารที่จะมาอธิบายนี่คือพันเอกวัลลภเมืองแก้วท่านเป็นผู้อำนวยการกองโรงงานช่างแสง เชิญครับ
ครับ จากลำดับที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับที่ท่านคุณชายได้กล่าวมาแล้วในตอนต้นๆนั้น ความสำคัญของดาบก็ได้ลดน้อยลงเนื่องจากมนุษย์ได้คิดดินดำขึ้นนะก็มีปืนขึ้นมา ไอ้ความกล้าหาญก็ลดน้อยลงเพราะเรายิงกันไกลๆ แต่ว่า
อย่าว่าอย่างนั้นสิครับ
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเผอิญ
อ่า
ลูกปืนหมด
อ่า
นะไม่รู้ทำยังไงกันก็บังเอิญทหารฝรั่งเศสนี่ก็คิดเอาดาบมาพันไปปลายปืนแทงกันตายไป
ครับ ครับ
อ่า
ก็เลยชอบใจก็เลยไปผลิตมาที่เมืองบายอน ก็เลยได้ชื่อว่าบายอนเน็ตก็คือดาบปลายปืนที่เราเรียกกันมา
ครับ
ก็วิวัฒนาการมา
อันแรกนั้นยาวเหลือเกิน
อันนี้เป็นปืนปัสตันสมัยโบราณนะฮะเป็นปืนนกสับ
ปืนก็ยาวดาบก็ยาว
ครับ คือต้องสมัยโบราณนั้นแข็งแรงมนุษย์แข็งแรง
ผม ครับผมว่าเอาเปรียบกันหน่อยนะมันยาวเกินไป
ครับ ครับ
ครับ
นะถัดไปเล็กลงมาแล้ว
ก็พัฒนาถัดมาก็เป็นปืนเล็กยาว66ซึ่งเราใช้รบในสงคราม มหาสงครามเอเชียบูรพา
อันนี้เราผมใช้อยู่นี่แหละคุณชาย
อันนี้นะครับ
อันนี้นะฮะ
ปืนยาว66 หนักมากครับ
อันนี้เป็นดาบเกียรติยศซึ่งจอมพลป.ได้มอบให้นะฮะ
ครับ
ท่านจะเห็นว่าดาบปลายปืนนี้ออกจะแปลกท่านหน่อยเหมือนอีโต้ อันนี้เป็นดาบปลายปืนที่ญี่ปุ่นมาใช้ในเมืองกาญเพราะว่าต้องรุกเข้ามาในป่าเมืองกาญที่มีทั้งต้นไม้เยอะครับต้องฟันต้นไม้เขาก็เลยใช้
ต้องฟัน ต้นไม้ด้วย อ่า
ครับ
เป็นลักษณะเป็นอีโต้ไป
อ่า
อันนี้แหละที่เป็น
สำคัญ
อันนี้
ลักษณะ
ที่สุด
แหละครับที่เราใช้รบจริง
ที่แบบที่สมัยผม
ครับ
นะฮะดาบไปปืนแบบนี้
สงครามอินโดจีน
ฮะสงครามอินโดจีน
ครับอันนั้นแหละครับ
เนี่ยที่อนุสาวรีย์นั่นแหละครับดาบปลายปืนอันนั้นคืออันนี้
ครับ ครับ
นะฮะ
ไอ้คำว่าดาบปลายปืนนั้นจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นดาบเหมือนดาบจริงๆมันยาว
ครับ
อ่า
ยาวเป็นดาบแล้วชักมาฟันกันเองก็ได้นะฮะ
อ่า
ต่อมาก็เราพัฒนาปืนดีขึ้นมาเรื่อยๆดาบก็เล็กลงเล็กลง
อันนี้เนี่ยหดเล็กมากนะฮะ
ครับ ครับเพราะเป็นปืนอัตโนมัติมีลูกเยอะ
อ๋อ
กูไม่ต้องกลัวหมดก็เลยดาบก็เลยสั้นลง
ดาบก็สั้นลง
เอาไว้วาระสุดท้ายไว้เสียบพุงกันเฉยๆครับ
ครับ อันนี้มันเหมือน
เหล็กคูชาร์ป
เหล็กขูดชาร์ป
ครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของฝ่ายตะวันตกตะวันออกครับ
อ๋อนี่ก็เป็นดาบปลายปืน ต่อไป ตรงนี้เป็นอาวุธประจำกายในปัจจุบันใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นอาวุธที่ทันสมัยล่าสุดแล้ว
แล้วซองกระสุนเนี่ย สำหรับ ทหารหนึ่งคนหรือไง
ครับหนึ่งคนสำหรับใช้ประจำกายติดตัวไปในการรบหนึ่งครั้ง
ครับ สมมุติว่าถ้า
ครับ
กระสุนหมด
กระสุนหมดนี่ก็ยังมีความสำคัญที่เราจะเหลืออยู่ก็คือดาบปลายปืน
ครับ
สุดท้ายและเป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายที่เรามีคุณค่าอยู่ที่ในการรบในสงครามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าดาบนั้นยังไม่หมดความสำคัญ
อ่า
ยังต้องติดตัวมนุษย์ไปอีกนาน
ครับ แล้วนี่มีพิเศษยังไงครับ
เข้าใจ
อันนี้มีพิเศษก็คือว่า
อันที่ว่าเขามีอะไรนะที่ สำหรับจะดูรู้เวลามีลวดหนาม
อ๋อครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่อันนี้ครับอันนี้
อ่า ครับ อ่า
เป็นการพัฒนาล่าสุดก็คือว่า ในการบุกเข้าไปในรบข้าศึกนั้นน่ะ ดาบปลายปืนรุ่นใหม่ก็จะมีไฟฟ้าเช็คว่ามีไฟฟ้าหรือไม่
โอ้
มีเซ็นเซอร์หรือไม่
โอ้ถึงขนาดนั้นนะครับ
ไม่งั้นมันจะดูดครับ
ไม่งั้นมันจะดูดเอา
โอ
นี่แหละค้รับเป็นความสำคัญของ
ครับ
ดาบปลายปืนตั้งแต่ยุคเริ่มต้นจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้
ครับ
ท่านก็ได้ชมมาหมดแล้วควรจะมาชมด้วยตัวของท่านเองนะครับมีจนกระทั่งถึงวันที่ 16 กันยายนครับ ที่สโมสรทหารสรรพาวุธนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ